ผมหวังว่าเราจะมีส่วนร่วมในการครอบครอง ฮันโดเลกาด้วย แต่นี่ไม่ใช่น่านน้ำที่เราจะลงเล่นได้ มันจะไม่ง่ายเหมือนการยึดครองและการใช้งานมัน มันจะจบลงด้วยการถูกฉีกเป็นชิ้นๆ และขายต่อๆไป นี่ไม่ใช่สิ่งที่เรามีเวลาจะทำ การประมูลจะเริ่มขึ้นในเร็วๆนี้ และจะใช้เวลาประมาณ 1 ปีในการขายต่อ และจะไม่มีการรับประกันว่าจะถูกขายอีกครั้ง ผมไม่ได้บอกว่าเราจะครอบครองมันสักหน่อยนะครับ สิ่งที่ผมจะสื่อก็คือ ผมต้องการอุ่นเครื่อง ในการต่อสู้ เพื่อเทคโอเวอร์ เธอจะทำอะไรอีกล่ะเนี่ย เธอรู้อยู่แล้วสินะ ว่าจะเป็นการต่อสู้ระหว่างซุนยาง และแดฮยอน ผมก็แค่ อยากจะช่วยคุณปู่นิดๆหน่อยๆนะครับ ผมอยากให้ซุนยางกรุ๊ปดูดซับฮันโดเลก้า เฮ้อ เนื่องจากเป็นสิ่งที่ผู้ถือหุ้นต้องการประธานคนนี้ ก็คงไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากทำตาม อยากทำอะไรล่ะ Fantasy Investment บริษัทการลงทุนในสหรัฐอเมริกา ได้เข้าร่วมการแข่งขันการครอบครองฮาโดนเลกา พวกเขาแสดงความมั่นใจอย่างแข็งแกร่งด้วยการประกาศแผนการที่จะได้รับด้วยเงินจำนวน 2.5 ล้านล้านวอน โอเซฮยอน แห่งแฟนตาซี อินเวสเมนต์กล่าวไว้ว่า มีบริษัทมากมายที่เข้ามาและจากไป ฮันโดเลกาก็เป็นเพียงหนึ่งในนั้น ดังนั้น เราจึงไม่มีข้อผูกมัด ที่จะต้องรักษามันไว้ตลอด เราได้ระบุมูลค่าที่แน่นอนของฮันโดเลกาไว้แล้ว และเรามั่นใจว่าจะสามารถซื้อได้อย่างแน่นอน หากคุณได้รับเลือกให้เป็นผู้ซื้อฮันโดเลกาและคุณจะทำยังไงต่อครับ เราเป็นนักลงทุนไม่ใช่ผู้จัดการ เราจะส่งมอบโรงถลุงเหล็กให้กับบริษัทที่ต้องการ และเราจะขายที่ดินคืนให้กับบริษัทก่อสร้างครับ แสดงว่าทำเพื่อเก็งกำไรสินะครับ ผมจะไม่พูดว่ามันเป็นการเก็งกำไรแล้วกันนะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือธนาคารต่างๆ ซึ่งเป็นเจ้าหนี้ของฮันโดเลกาจะเลือกราคาเสนอสูงสุดของผู้ซื้อ เราจำเป็นต้องลดปริมาณสินเชื่อที่ไม่ดี ธนาคารเองก็มีความเสี่ยงเหมือนกัน ไม่ใช่เหรอครับ แกไม่เพียงแค่กระตุ้นพวกเรา แต่ยังบอกเจตนาอีกงั้นเหรอ คนที่พี่โทรหาเมื่อเช้า ก็เพราะเรื่องนี้ไม่ใช่เหรอ เพื่อเรื่องนี้ แกไม่รู้เหรอว่าการพูดคุยเล็กๆน้อยๆของแก มันทำให้เกิดความลำบากนะ เอาไอ้นั่นออกไปสิวะ มันกล้าดียังไง มาวางช้อนบนโต๊ะที่ฉันเตรียมไว้ เฮ้ย ควบคุมอารมณ์ของพี่ให้ดีๆ และดูการสัมภาษณ์อีกครั้ง ผมแค่ทำสิ่งนี้ด้วยความคิดของหลานชายที่ต้องช่วยคุณปู่ ฮะ ซุนยางจะได้รับประโยชน์จากสิ่งนี้ แน่นอนว่าพี่จะต้องใช้เงินมากขึ้น เพราะมันจะมีประโยชน์มากกว่า ในการโน้มน้าวใจคนตัดสิน ผมเองก็ยุ่งๆอยู่ ผมยังมีการประชุมกับเจ้าหนี้อีก ถ้าเป็นหลานก็ต้องเป็นโดจุนงั้นสินะ โดจุนพยายามจะช่วยประธานงั้นเหรอ สำหรับซุนยางแล้ว แฟนตาซีอินเวสเมนต์เป็นเพียงแค่การแข่งขันแบบสุ่ม ถ้าโอเซฮยอนซึ่งเข้าใจเจตนาของประธานจิน เข้ามาแทรกแซงเรื่องนี้ งั้นก็ เขาสามารถมีบทบาทที่แน่วแน่ ในการชี้นำความคิดเห็นของสาธารณชน ให้เป็นไปตามเจตนาเดิมของเรา เฮ้ย ให้ตายสิ สิ่งนี้กลายเป็นการต่อสู้แบบสามทางทันที ลีฮักแจพูดครับ ฉันเอง ประธาน ฉันไม่คิดว่านี่เป็นเรื่องที่ต้องโกรธหรอก ฉันคิดว่านี่มันเป็นเครื่องดับเพลิงที่ดีมากกว่า ครับ ผมเพิ่งคุยกับประธานโอและความตั้งใจของพวกเราก็คือการเป็นฟืน ผู้ชายคนนั้นพูดเองเลยงั้นเหรอ ใช่ครับ มันเป็นเพียงความร่วมมือระหว่างเขาและโดจุนเพื่อช่วยเหลือคุณ ฮะ โดจุนอยากช่วยฉันเนี่ยนะ ดูเหมือนจะเป็นเช่นนั้นครับ ฮะ ฮ่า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 เจ้าสองคนนั่นในระหว่างที่คนอื่นพยายามดิ้นรนเพื่อเอาเงินของฉัน หลานชายของฉันถึงกับระดมบริษัทจากอเมริกามาช่วยฉันเลยงั้นเหรอ ผมกำลังคิดที่จะทำให้ข่าวทั้งหมดวิจารณ์แฟนตาซีอินเวสเมนต์ พวกเขาควรถูกฉาบด้วยคำพูดที่ปลุกปั่น เช่น พวกเขาเป็นนักล่าขององค์กรที่คิดแต่เรื่องเงินอันตรายจากทุนการคาดเดา และการรั่วไหลของความมั่นคงของประเทศของเรา และผมยังคิดอีกว่าจะส่งคนของเราไปยังโปรแกรมการสนทนาของบริษัทกระจายเสียงแต่ละแห่ง และเรายังจ้างศาสตราจารย์ด้านเศรษฐศาสตร์ 5-6 คนเพื่อเน้นย้ำในโทนเดียวกันอีก นายกำลังเพิ่มชื่อเสียงของแดฮยอนเข้าไปงั้นเหรอ ครับ แดฮยอนมีโรงถลุงเหล็กที่มีความปลอดภัยเพียงพออยู่แล้ว ควรถูกมองว่าเป็นเพียงแค่การกำหนดเป้าหมายไปยังฮันโดเหล็กก้าเป็นเจ้าของโดยเข้าครอบครอง บางทีความตั้งใจของพวกเขาคือการสร้างอพาร์ตเมนต์และขายเท่านั้น เพราะแบบนี้แล้วเราโยนมันให้พวกเขาได้ครับ ก็จริง นี่เป็นแค่เวลาที่สมบูรณ์แบบ มันยากที่จะได้รับรอยขีดข่วนจากแดฮยอนตั้งแต่เริ่ม แต่ประธานโอเซฮยอนจัดการเปิดประตูและให้โอกาสเรา มหาวิทยาลัยเอส คณะนิติศาสตร์ งานต้อนรับน้องใหม่ ถ้าฉันมีแต่ความทรงจำของทายาทรุ่นที่สามในหัวของฉัน ฉันจะมาที่แบบนี้ได้ยังไงกัน ฉันนั่งงุ่มง่ามไปหน่อย หรือเปล่านะ โหลโหล test test ยินดีที่ได้รู้จักนะทุกคน ฉันเข้ามหาวิทยาลัย มาในปี 1995 การแนะนำตัวของตัวแทนนักศึกษาชั้นปีที่ 3 และเมื่ออาจารย์แนะนำตัวเสร็จแล้ว น้องใหม่ก็ได้มาแนะนำตัวเอง สวัสดีครับ ผมมาจากหมู่บ้าน ผมคือผู้พิทักษ์กฎหมาย เพื่ออนาคตของประเทศนี้ ผมมาจากเจจู มันเป็นช่วงเวลาที่ดีมาก น้องใหม่ส่วนใหญ่มาจากต่างจังหวัด นี่ไม่ใช่โลกที่ลูกหลานครอบครัวร่ำรวยในโซลและกำนำจะปกครองมหาวิทยาลัย แม้ว่าพวกเขาจะมาจากครอบครัวที่ต่ำต้อย ตราบใดที่พวกเขามีผลการเรียนสูงในโรงเรียนในท้องถิ่น พวกเขาก็สามารถเรียนในมหาวิทยาลัยที่มีชื่อเสียงได้ จนถึงตอนนี้มันก็ยังคงเป็นโลกที่ยุติธรรม อ้าว นี่ รุ่นพี่ครับ ผมขอพูดยาวหน่อยได้ไหมครับ ฮะอ๋อ ได้สิ ขอบคุณครับ ผมแน่ใจว่าพวกคุณหลายคนที่นี่รู้จักผมกันอยู่แล้ว ผมชื่อจินโดจุน คนที่โชคดี พอที่จะมีปู่ที่ร่ำรวย ต้องขอบคุณเขาที่ทำให้ผมสามารถมาที่นี่ได้อย่างง่ายดาย บางคนยิ้มและบางคนก็ไม่แสดงออก เพราะทุกคนที่นี่รู้ดีว่า แม้จะมีฐานะร่ำรวย แต่ก็ยังยากที่จะเข้ามหาลัยนี้ ผมอยากเป็นเพื่อนกับเพื่อนร่วมงานและรุ่นพี่ แต่มันไม่ง่ายเลยครับ นั่นเป็นเหตุผลที่ผมจะแสดงทักษะพิเศษของผมให้พวกคุณเห็น รุ่นพี่ครับ การให้ของขวัญเล็กๆน้อยๆแก่เพื่อนร่วมชั้นและรุ่นพี่ เป็นความผิดในการติดสินบนไหมครับ เออ ไม่ใช่นะ การให้สินบนอาจมีหรือไม่มีราคาก็ได้ ในกรณีนี้ ราคาที่รุ่นพี่หรือเพื่อนร่วมงานของนายสามารถให้ได้นั้น เป็นเพียงราคามิตรภาพที่จับต้องไม่ได้ในเชิงนามธรรมเท่านั้น ถูกต้องแล้วครับ ถ้าผมให้ของขวัญราคาแพงแก่อาจารย์นั่นเป็นความผิดในการติดสินบนไหมครับ ฉันเกรงว่าจะเป็นน่ะ เนื่องจากศาสตราจารย์ถือราคาของหน่วยกิตอยู่ และเงินก็ไม่เป็นนามธรรม <laughs> ฮ่าฮ่า ดีใจจังเลยครับ พูดตามตรง ผมเรียนรู้ทักษะพิเศษนี้มาจากปู่ของผมครับ การมอบของขวัญให้กับผู้อื่น และเตรียมพร้อมอยู่เสมอมากกว่าที่คนอื่นคาดหวัง ของขวัญของผมคือแล็ปท็อปจากซุนยางที่วางจำหน่ายในเดือนหน้าครับ มันมาพร้อมกับชิป Intel Pentium MMX RAM 128 MB และความจุฮาร์ดไดรฟ์ 6 GB นอกจากนี้ยังมี CD-ROM ความเร็วสูงกว่า 8 เท่า ไม่มีใครฟังฉันอธิบายเรื่องแล็ปท็อปเลยนะเนี่ย